สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาสอนทุกคนเย็บรูปเล่มกระดาษนะคะ รูปเล่มหนังสือเล่มเล็กนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่น่าจะรู้เรื่องแล้วเนาะแต่ว่ายังมีเด็กๆน้อยๆของครูนะคะที่พยายามทำหนังสือรายงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนมาเย็บหนังสือนะคะ สมมติว่าอันนี้คือเราจะเริ่มเก็บ เราต้องเรียงหน้าให้เสร็จเสียก่อนนะคะว่า แผ่นไหนอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งเล่มนะคะ หน้าปก อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมลูกเสือการเดินทางไกลในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้สิ นะคะ ในกรณีที่เรามีแม็กเย็บอันเล็กนะคะ มีแม็กเย็บอันเล็กทำยังไง ดูดีๆนะคะลูก ครูจะมีตัวช่วยก็คือดินยางลบนะคะ อันนี้เราพับมุมไปแล้วเสร็จเรียบร้อย พับตรงกลางกระดาษนะคะ จากนั้นเราก็มาวางทาบยางลบ เห็นตรงรอยตรงนี้ไหม ตรงสันตรงนี้นะคะ เราก็แม็กตามสันได้เลยนะคะ โดยที่แม็กใส่ยางลบนะคะ มีสองก้อนยิ่งดีค่ะ เราจะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเนาะ แค่นี้ แล้วจากนั้นเราก็เอายางลบออกนะคะ จากนั้นเราก็ นี่หนีบอย่างนี้นะคะ นักเรียนระวังอย่าใช้มือกดตรงนี้นะ กดตรงนี้ปุ๊บแม็กออกนะคะ แบบนี้นะคะ แม็กออกติดมือนะคะนักเรียน <laughs> เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ได้รูปเล่มรายงาน หรือว่าหนังสือเล่มเล็กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่มนี้เราจะแจกให้นักเรียนตอนเดินทางไกล แล้วก็มันมีกิจกรรมเข้าฐานนะคะ มีการเขียนชื่อนายหมู่รองนายหมู่สมาชิกหมู่นะคะ แล้วก็จะไปเจอฐานต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการให้คะแนน นี่ค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามช่องของครูบีมไว้นะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ บ๊ายบาย